ของที่เราต้องมีก็จะเป็นสลิงนะครับสลิงเก่าแก่ สลิงโคตรเก่าเลย มันจะเก่าไปไหนวะเนี่ยน้ำกรดเติมแบตเตอรี่นะครับตา นี่เห็นไหมครับข้างในมันจะมี สิ่งที่เรียกว่าจุกนะครับเห็นไหมมันดูด
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะวัดโวลต์อีกทีหนึ่งว่าใช้ได้หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กับบ้านหลังใหญ่ของผมนะครับนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงการฟื้นฟูแบตเตอรี่ตะกั่วกรดยังไงนะครับเราก็จะใช้ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตให้ดูก่อนนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็เสถียรเอามากๆแล้วก็มีวิธีการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตซึ่งตัวพวกนี้นะครับเสื่อมหมดแล้วนะ ส่วนกลุ่มนี้นะครับยังไม่เสื่อมนะครับส่วนตัวนี้ก็ยังไม่เสื่อมเช่นกันแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างแพงนะครับราคา 2,600 นะตัวนี้นี่ก้อนละ 60-70 บาทนะครับซื้อได้ในตาม Shopee นะครับลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับอันนี้เป็น แบตเตอรี่ที่ฟื้นฟูเรียบร้อยนะครับจะแปลกใจตรงที่เอ้าผมสามารถฟื้นฟูแบตเตอรี่น้ำได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิว ระบบโซลาร์เซลล์นะครับโดยการใช้ UPS นะฮะเอาละครับทีนี้ก็มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ของผมนะครับที่ไปซื้อแบตเตอรี่มือสองมานะครับแบตเตอรี่จากร้านขายของเก่านะ พวกนี้เป็นแบตเตอรี่เก่าที่เอามา
500 วัตต์แต่ก็แดกไฟพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะตอนเย็นก็ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนนะครับเสียงภาคตอนนี้เสียงเที่ยงคืนนะ
จะงงกันสินะครับว่าอยู่ดีๆมืดนะครับตัวนี้คือโซลาร์เซลล์ของผมนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแล้วตั้งแต่เคยใช้มานะครับเพราะว่าไฟบ้านนี้อยู่ตรงนู้นเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยครับคือโซลาร์เซลล์นะครับผมต่อแบบเนี้ยต่อแล้วก็ใช้คันเอาท์ครับไม่ต้องใช้ไดโอด bridge เพราะมันแพงนะใช้คันเอาท์ได้ใช้แบบมือจับ ถอดปลั๊กออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันย้อนกลับมาแผงเนาะเนี่ยคือแผง100วัตต์นะครับให้กำลังกระแสแอมป์อยู่ที่7แอมป์นะครับต่อมาถึงบ้านผมพอดีนะครับบ้านผมก็เก่าๆนะครับโทรมๆบ้านดิบ้านไม่ได้เก่าครับแต่บ้านมันเป็น บ้านที่มีตัวอะไรมาอยู่นะครับอินเวอร์เตอร์ผมก็ประกอบกลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อินเวอร์เตอร์ผมประกอบกลับเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตอนเย็นนี้ก็ไฟเหลืออยู่ประมาณ3ขีดเนาะมันบอกไฟด้วยนะว่าเหลือเท่าไหร่ นี่ครับผมก็แค่ปลดสายออกนะครับไม่ให้มันเชื่อมต่อกับโซลาร์เซลล์เนาะเนี่ยไฟโซลาร์เซลล์มาจากตรงนี้นะครับส่วนนี้ก็คือไฟหลอด LED นะฮะวิธีใช้ก็จะประมาณนี้นะครับต่อบวกชนบวกลบชนลบไปเลยนะครับง่ายๆนะครับตอนเย็นก็ค่อยเอาถอดออกถ้าใครไม่ชอบก็ไปศึกษาไดโอด bridge มานะครับแต่ผมก็
คุณผู้ชมเห็นพัดลมนี่ไหมล่ะครับ ว้าว ไฟ AC ไฟ AC 220 โวลต์เห็นไหมครับเปิดแล้วก็ติดเลยนะครับเย็นด้วยนะครับส่ายหัวด้วยครับพัดลมมีส่ายหัวด้วยนะ นี่ครับนี่ก็คือแบตเตอรี่ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับไอตัวที่ใช้ไม่ได้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะเอาไปขายแล้วนะขายแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับ นี่คือมอเตอร์นะครับมอเตอร์ 12 โวลต์เราจะลองอีกรอบนะครับเห็นไหมครับ ได้นะครับแรงด้วยนะ โอเค สุดยอดไปเลย